บิวเจ็บจริง ถอนตัว 4 คูณ 100 เมตร สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกม วันที่ 2 ตุลาคม 2566 ที่โอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ นักวิ่ง 4 คูณ 100 เมตรชาย อีเวนต์ความหวังของไทย ที่เคยคว้าเหรียญทอง 5 สมัย และครั้งล่าสุดที่ได้เหรียญคือเมื่อปี 2010 ที่กวางโจวประเทศจีน โดยประเด็นที่น่าจับตา คือสภาพร่างกายของเจ้าบิวภูริพลบุญสอน ที่เพิ่งคว้าเหรียญเงิน 100 เมตรชาย กับต้าสรอัดดาบบัง ซึ่งเป็นสองความหวังของไทย แต่ภูริพลเพิ่งตัดสินใจวิ่งไม่จบใน 200 เมตรชาย รอบรองชนะเลิศคืนที่ผ่านมา เพราะมีอาการตึง ส่วนสรอัดก็ถอนตัวจาก 200 เมตรไปเลย ปรากฏว่าทีมไต้ฝุ่นไทยไม่มีเจ้าบิวลงแข่งขัน เนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ ซึ่งจบฮีทด้วยอันดับที่ 4 ทำเวลาไปได้ 39.57 วินาที รอลุ้นเข้ารอบต่อไป วันที่ 2 ตุลาคม 2566 การแข่งขันกรีฑาในเอเชียนเกม 2022 ณ เมืองห่างโจวประเทศจีน เมื่อเวลา 9:20 น.ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น หรือ 8:20 น.ตามเวลาประเทศไทย มีไฮไลท์อยู่ที่วิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตรชายรอบคัดเลือก นักกีฬาของไทยอยู่ในลู่ที่ 5 โดยไม่มีภูริพลบุญสอนลงแข่งขัน โดยจะเอาอันดับที่ 1-3 ของแต่ละฮีท รวม 2 ฮีท และ 2 ชาติที่เวลาเร็วที่สุด เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป โดยนักกีฬาชุดนี้ของไทยประกอบไปด้วย ไม้ 1 ไฟเตอร์ ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม ไม้ 2 ต้าสรอัดดาบบัง ไม้ 3 เฉาก๊วย ชยุทธคงประสิทธิ์ ไม้ 4 โอ๊ตธวัชชัย หีมเอียด ผลการแข่งขัน นักกรีฑาทีมชาติไทย ช่วยกันวิ่งเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 4 จากทั้งหมด 7 ชาติ ในฮีทที่ 1 ด้วยเวลา 39.57 วินาที สุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปในวันพรุ่งนี้ วันที่ 3 ตุลาคม เวลา 21:25 น.ตามเวลาท้องถิ่น หรือเวลา 20:25 น.ตามเวลาประเทศไทย ส่วนสาเหตุที่ไร้ชื่อเทพบิว มีรายงานระบุว่าเจ้าตัวบาดเจ็บค่อนข้างหนัก อย่างไรก็ตาม เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมกรีฑาหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วด้วยนะคะ